สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Full Moon Learning พบกับแป้งแล้วนะคะ คลิปนี้นะคะ หากคุณเป็นคนหนึ่งนะคะ ที่กำลังเผชิญกับพายุมรสุมแห่งความทุกข์ยาก ตากตำ ลำบากทุกข์เข็ญ แล้วรู้สึกว่าเจ้าความทุกข์นี้ ไปใกล้ๆ ฉันไม่อยากเจอเธอ ฉันไม่อยากมาอะไรให้เธอมาข้องแวะอะไรกับฉัน ไปชิว อย่างเงี้ยค่ะ ก็ ลองมาปรับมุมมองกันดีกว่าไหมคะว่า หากคุณมองว่าความทุกข์ยากเหล่านี้ เป็นดั่งเพื่อนร่วมเดินทางสำหรับคุณได้ คุณก็จะสามารถที่จะฝ่าวิกฤต ฝ่ามรสุม พายุของชีวิตไปได้อะค่ะ เราไปเรียนรู้และแบ่งปันกันเลยดีกว่าค่ะ ไปกันเลย ก่อนอื่นเลยนะคะ คุณเคยได้ยินคำนี้ไหมคะ จงทุกข์เมื่อทุกข์ จงสุขเมื่อสุข ขอให้ยอมรับความเป็นจริงว่าทั้งความทุกข์และความสุขเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตค่ะ แล้วเรานั้นเมื่อเรามีการยอมรับใช่ไหมคะ เราก็จะเข้าใจว่าทุกๆสิ่งที่เกิดขึ้นกับชีวิตเรานั้นล้วนมีความหมายค่ะ ทุกๆสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ ทั้งความทุกข์และความสุขไม่มีอะไรถาวรยั่งยืนค่ะ ก็เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปนะคะ ทุกสภาวะ เพียงแต่ว่าเรานั้น เข้าใจและยอมรับว่า ความทุกข์ที่เกิดขึ้นกับเรานั้น เราจะเดินเคียงข้างไปกับสิ่งนั้นได้ยังไง มองว่ามันเป็นดังเพื่อนร่วมเดินทางก็แล้วกันนะคะ เพราะว่าหากเราคิดได้ว่า เรานั้น จะต้องอยู่กับสิ่งนั้นได้ด้วยจิตใจที่ทำยังไงให้ตัวเองนั้นเป็นปกติสุขค่ะ หรือมีจิตใจที่ผ่องใสหรือ ไม่ได้ทำให้ตัวเองนั้นจมทุกข์ไปกับสิ่งนั้นนะคะ คือเราจะต้องมีการปลดปล่อยผ่อนคลายนะคะ สภาวะอารมณ์ทุกข์เศร้าเหล่านั้น ให้มัน ค่อยๆหลุดออกไปจากตรงนั้นได้ค่ะ ด้วยการยอมรับกับความเป็นจริงกับสิ่งที่เกิดขึ้นได้นะคะ แล้วการที่เรานั้นสามารถที่จะมองว่าความทุกข์ยากเหล่านั้น เป็นดั่งเพื่อนร่วมเดินทางนะคะ ก็จะเป็นการเรียนรู้และยอมรับทำความเข้าใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นได้ค่ะ แล้วก็จะทำให้เรานั้น ไม่ไปปฏิเสธกับมันหรือไปต่อต้านมันนะคะ คืออะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิดค่ะ คือกล้าเผชิญกับมันเลยค่ะ ลองท้าทายกับมันดูนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดคุณไม่กล้าเผชิญในตอนนี้นะคะ วันข้างหน้าคุณก็จะต้องเจออยู่ดีค่ะ เพียงแต่ว่าเราจะทำไงให้เรานั้น มีพลังกายพลังใจที่กล้าแกร่ง ที่จะเจอกับสิ่งเหล่านั้นได้ค่ะก็ด้วยการหมั่นสวดมนต์ภาวนาอธิษฐานนะคะให้ขอให้ตัวเองนั้นมีสติบวกปัญญา มีวิธีการจัดการแก้ไขปัญหาต่างๆให้คลี่คลายหรือเบาบางจางลงไปได้ค่ะหรือจบไปได้ยิ่งดีเลยนะคะ แล้วการสวดมนต์นะคะก็ยังช่วยกล่อมเกลาจิตใจของคุณให้มีความสงบร่มเย็นนะคะไปในทิศทางที่เป็นบวกนะคะมีพลังใจที่เข้มแข็งมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วหากคุณเป็นคนหนึ่งนะคะที่หมั่น พัฒนาตัวเองอยู่เสมอนะคะก็ย่อมจะ มีเวลาในการหามุมสงบ หันมาทบทวนพิจารณาไต่ตองตัวเองอยู่เสมอนะคะด้วยการขัดเกลา ถึงข้อดีจุดอ่อนจุดด้อยของตนอยู่เสมอนะคะว่าตัวเองนั้นต้องมีการปรับเปลี่ยนแก้ไขปฏิวัติตัวเองยังไงให้ไปในทิศทางที่ เต็มคนมากยิ่งขึ้นค่ะ สิ่งนี้นะคะก็จะช่วยให้ เรานั้นหลุดจากสภาวะ ความทุกข์ยากเหล่านั้นไปได้ค่ะแล้วอีกสิ่งหนึ่งนะคะที่ จะขาดไปไม่ได้เลยก็คือคุณนั้นจะต้อง เป็นผู้ที่หมั่นคิดดีทำดีพูดดีอยู่เสมอนะคะหมั่นทำยังไงให้ เรามีการเสริมสร้างบุญกุศล อยู่เนืองๆค่ะ แล้วก็เป็นผู้ที่เจริญสติอยู่เสมอนะคะทำไงให้จิตใจของตัวเองนั้นมีความสงบร่มเย็น ผาสุกอะค่ะก็คือเรานั้นจะต้อง อาจจะต้องมีการสำรวมกายวาจาใจของตนนะคะ หากบางทีมันอาจจะมีแวบๆขึ้นมาว่าเฮ้ยเราคิดไม่ดีเราคิดลบกับคนอื่นหรืออะไรอย่างเงี้ยมันมีได้นะคะมันจะมีจิตแบบแวบขึ้นมาหรือ ฟุ้งซ่านหรืออะไรก็แล้วแต่เนาะ คือ พี่แป้งก็เป็นแล้วเราก็เหมือนกับว่าเราก็ต้องมีการตั้งสติเนาะว่าเฮ้ยเราจะคิดอย่างนี้ไม่ได้นะ เราจะ ดึง แบบมันเหมือนกับว่าถ้าเกิดเราคิดลบใช่ไหมคะมันจะกลายเป็นการดึงพลังงานลบๆเข้ามาสู่ชีวิตของตนค่ะแต่หากเรานะคะ มีการเจริญสติตัวเองอยู่เสมอใช่ไหมคะแล้วรับรู้เท่าทันอารมณ์ความรู้สึกของตนได้ค่ะหรือความคิดของตนเองได้ค่ะเราก็จะ หยุดตรงนั้นแล้วก็อาจจะมีการพี่แป้งก็จะแบบว่ามีสวดมนต์เข้ามาช่วยนะคะ <laughs> แล้วแบบว่าอาจจะมีการขอขมากรรมหรือขอโทษว่า เราจะไม่คิดอย่างนั้นนะคะอะไรอย่างเงี้ยคือ เคยได้ยินไหมคะหากเรานะคะไปคิดร้ายคิดลบกับใคร เราก็จะดึงสิ่งลบๆเข้ามาเหมือนกัน มันก็จะไม่หลุดจากสภาวะที่เป็นทุกข์เหล่านั้นนะคะ ค่ะ ก็ตรงนี้จุดนี้ด้วยนะคะ แล้วอีกสิ่งหนึ่งเลยนะคะ เราจะต้องเป็นผู้ที่สามารถรับฟังเสียงในหัวที่มันแวบเข้ามาในขณะจิตนั้นๆได้ค่ะ ด้วยการเป็นผู้รับฟังที่ดีนะคะ ว่าอารมณ์ความรู้สึกขณะนั้นน่ะที่มันเกิดขึ้นน่ะมันคือสภาวะใดกันแน่ แล้วเรานั้นจะทำยังไงให้มันหลุดจากสภาวะที่มันบั่นทอนเหล่านั้นไปได้ โดยเฉพาะผู้ที่เคยประสบกับเหตุการณ์ถูกทำร้าย ร่างกายจิตใจหรือความรู้สึกอะค่ะ หรือแม้กระทั่งสูญเสียบุคคลเป็นที่รักไปพลัดพรากจากสิ่งที่ผูกพันมาเนิ่นนาน หรือ เป็นอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นการ มีบาดแผลทางจิตใจอารมณ์ความรู้สึกอะค่ะ สิ่งเหล่านี้นะคะ ล้วน เราจะต้อง รู้เท่าทันกับสิ่งที่เกิดขึ้นให้ได้ค่ะ แล้วก็จะนำไปสู่การเยียวยาจิตใจของตนนะคะ ก็คือเหมือนกับว่าหากเรานั้น เข้าใจ สิ่งที่เกิด ได้นะคะ เราก็จะผันแปรให้มันเปลี่ยนไปในทิศทางที่เรียกว่าเข้าสู่โหมดทำใจยอมรับกับสิ่งที่เกิดขึ้นได้ค่ะ ค่ะ แล้วหากเรารู้ถึงสภาวะที่เกิดขึ้นได้นะคะ เราก็จะ สามารถที่จะพูดกับตัวเองได้ค่ะว่า ฉัน ไม่ใช่ความเศร้า ที่จะจมดิ่งอยู่กับ สิ่งนั้นนาน หรือ สิ่งที่เกิดขึ้น เราควรที่จะทำยังไงให้ตัวเองนั้นหลุดจากตรงนั้นให้ได้โดยเร็วที่สุดนะคะ เพราะว่าชีวิตคนเรามันแสนสั้นใช่ไหมคะ หรือแม้กระทั่งการสูญเสียพลัดพราก จากบุคคลเป็นที่รักใช่ไหมคะ บุคคลที่ล่วงลับไปแล้วอ่ะ เขาก็คงไม่ได้อยากเห็นเรา มีสภาวะทุกข์ตมเศร้าซึมอยู่อย่างนั้นหรอกค่ะ หรือแม้กระทั่งเราเคยทำผิดพลาดล้มเหลวอะไรเกิดขึ้นในชีวิตก็ตาม เราก็ถือว่าสิ่งเหล่านั้น เป็นบทเรียนของชีวิตที่เรานั้นจะไม่ทำผิดซ้ำอีก คือ ทุกๆสิ่งที่เกิดขึ้นล้วนเป็นการเรียนรู้ ที่ทำให้เรานั้นมีการเติบโตพัฒนายิ่งขึ้นนะคะ คุณอย่าได้ไปซ้ำเติมอดีตที่ผิดพลาดล้มเหลวของคุณเลยนะคะ ว่าฉันไม่คู่ควรกับสิ่งนี้เลย ว่าฉันไม่น่าให้อภัยให้กับตัวเองเลย ที่เป็นคนเลวร้ายมาก่อน ไม่มีใครที่ไม่เคยผิดพลาดมานะคะ ทุกๆความผิดพลาด ย่อมเกิดการเรียนรู้ได้ค่ะ แล้วจะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงผลักดันให้ตัวเองนั้นมีการปรับเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้นได้ค่ะ เราก็จะกลายเป็นคนที่มีการ เจริญ ทั้งทางความคิดสติปัญญา หรือการดำเนินชีวิตให้ไปในทิศทางที่เรียกว่ามีการเจริญก้าวหน้ายิ่งขึ้นนะคะ สิ่งเหล่านี้นะคะ ล้วนเป็นประสบการณ์ที่หล่อหลอมให้คุณนั้น เป็นคนที่สามารถรับมือกับทุกๆสภาวะได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งความทุกข์ความสุข คุณก็จะไม่ประมาทกับชีวิตนะคะ คุณก็จะมีความระมัดระวังในการใช้ชีวิตมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วอีกสิ่งหนึ่งเลยนะคะ คุณก็จะเรียนรู้ที่จะมีความรักความเมตตาให้กับตัวเองมากยิ่งขึ้นค่ะ หันมาดูแลใส่ใจตัวเอง ทั้ง ร่างกายจิตใจ ความคิดของตนให้ไปในทิศทางที่เป็นบวกได้ค่ะ แล้วก็จะนำไปสู่ การที่ สามารถที่จะปล่อยวาง กับความทุกข์ที่ตัวเองนั้น มีภูมิต้านทานที่กล้าแกร่งเข้มแข็งนะคะ สามารถรับรู้รับบทบาททุกๆสภาวะที่จะ ถาโถมเข้ามาหาคุณได้นะคะ ด้วยใจที่สงบนิ่งมากพอค่ะ สิ่งเหล่านี้นะคะ ความทุกข์นั้น สามารถที่จะทำให้คนมีการเติบโตมากยิ่งขึ้นนะคะ แต่ความสุขก็เป็นน้ำหล่อเลี้ยงที่ชโลมจิตใจให้คุณนั้น ได้ เหมือนกับ ก้าวเดินต่อไปนะคะ บนเส้นทางที่เรียกว่า การดำเนินชีวิตที่ มีศิลปะ ในการใช้ชีวิตนั่นเองค่ะ สำหรับคลิปนี้พี่แป้งก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ คลิปหน้า ขอบคุณค่ะ